โอ้ แม่งสูงเชียวเหลือเกิน แม่งตายกันหมดเลย เฮ้ย ตกตั้งแต่เริ่มเลย คนนี้เป็นไรเนี่ย โอ้ย เอ้ย แม่งขึ้นไม่ได้ว่ะ โอ้ย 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 ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวตาย อย่างผมเนี่ยไม่กลัวตายเลย ไม่กลัวตายเลย ไม่น่าไปทางอื่นเลย โอ้ย
ฟันแตก
ผมมันไก่ ต้องใจเล่นละ โอ้ย โอ้ย ว่าต้องมีอะไรแปลกๆ แน่ เฮ้ย เป็นไงวะ มันไม่ใช่เหรอ เก่งไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย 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 ไม่ได้วะ ผมจะไปตรงนู้น ไปผมไปเถอะ นั่น ไปงี้ก็ได้ เฮ้ย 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 ใช้ได้เหรอ เฮ้ย ใช้ได้เว้ย บินได้ ผมบินได้ แจ็ค หมด หมด เฮ้ย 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 ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย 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 ทำอะไรอยู่ฮะ จอยได้ไม่ได้แล้ว อยากเล่นด้วยก็ชื่อ XDX เลย โอ้ย หอม ตาใหญ่ โอ้ย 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 มาไงเนี่ย ยิงไม่ได้อีกแล้ว สองหนึ่งเลย อะไรวะ โอ้ย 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 เออ ไปสินุก โอ้ย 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 ไปเล่นแมปอื่นดีกว่า เยอะอีกเลย เล่นแมปอื่น เล่นแมปอะไรดีปะ เล่นแมปนี้ก็ได้ แมปที่บ้าหมอ บ้าบอ แมปบ้าบอ บ้าบอคอแตก แล้วกล้องผมหายไปไหนอะ โอ้ย แหลกอะ เวลาของผมเลย ได้เวลาออกล่า โชว์เปียเลย โดน โอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่เอา ไม่เอาแล้วเด้อ โอ้ย ผม โอ้ย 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 อย่า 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 ออกไป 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 เอามันออกไป โอ้ย
時々、あの日の経験してどうなってるかって考えることが
โอ้ย โอ้ย เรียบ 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ผมต้องการฮีโร่ที่ช่วยผมได้นะ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว ไอ้เคเจเนี่ย โอ้ย มาขอสักหมัดดิ โอ้ แย่งกันไปไหนวะ ใจเย็นไอ้เคเจ เคเจ ใจเย็นเด้อ เอามาอีกแล้วใช่ไหม ไอ้เคเจ โอ้ย เคเจ เหลือน้อยแล้ว โอ้ พอ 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 ไปตรงไหน ขอแค่นี้แล้วกันเด้อ ลาก่อย